สวัสดีค่ะ มาดูน้องแมว สวยๆอ้วนๆค่ะ ของเพื่อนนะคะโอ้ยตุ้ยนุ้ยมากเลยค่ะ ดูกำลังใส่หิว ตัวนี้ก็ไม่รู้เรียกลายอะไรนะคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ
Laga mat in i helvete.
เหมือนเสือเลยเนาะตัวนี้ เฮ้ย เขาหนาวค่ะเขาก็เลยแบบนั่นในนี้เย็นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขานั่งอยู่บนเขียง ตัวนี้เราถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มาให้ดูเนาะ ตัวนี้สวยมากดูหูตั้งเลยเนาะ ตัวนี้สวยตาก็สวยมาก สวยจริงๆ ตัวนี้เขาค่อนจะเหงาเหงาเหงาเขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เนาะเห็นได้ว่า ก็แต่ตัวเนี้ย สีเขาจะสวย สีเขาจะสวยแบบหนึ่งเห็นไหม ถ้าส่องใกล้ๆแล้วก็จะสวยสวยแบบหนึ่ง ดีแต่เขาไม่หนีเราเขาหนาวค่ะดูอาการแล้วเขาจะหนาวนะ เพราะในห้องครัวนี่จะเย็น ตัวนี้ยิ่งสวยเลย เนี่ยเขาเหมือนรู้ว่าเราถ่ายแล้วเขาก็จะให้เราถ่ายเนาะ ตัวนี้เห็นไหมเขาไม่หนีเราเลยเขาไม่หนีเราเลยนะคะ ตัวอ้วนสวยมากโงเห้งสวยมากแมวตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ
Imorgon när vi vaknar så
นี่ค่ะ ไอตัวนี้เขาจะไม่ค่อยสดชื่นค่ะ
gör man
เพราะเขาไม่ค่อยสบายเนาะดูหน้าตาเขาจะหงอยหงอยหงอยไม่ค่อยจะ
kommer vitsigt blåsigt och ja.
สดชื่นสักเท่าไหร่ แต่เขาก็สวยดีนะคะ เนี่ย ดูหน้าตาเขาก็ เหนื่อยเหนื่อยหอบหอบนิดนิดเนาะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้เขาจะอุดมเขาจะสมบูรณ์มาก ตัวนี้เขาจะสมบูรณ์เนาะเราตัวนั้นเราก็ไม่ก่อกวนเขาเนาะ
Alltså jag lägger det.
เห็นไหม เขาก็ทำปากขมิบขแมบคุยอะไรจ้าหาเธอ
Ja, det är min.
สวยน่ารักมากเลย นี่ นะ สวยน่ารักจ้า ฉันชอบเธอเหลือเกิน ไปอยู่กับฉันไหม
Ta bort alla knivar.
ไปอยู่กับฉันไหมจ้า หืม
Ja.
ไปหรือเปล่า?